มาต่อเรื่องเส้นอิทธิพล นะครับ ทีนี้เส้นอิทธิพลถ้าเกิดว่า มีดาว ที่ตรงปลาย หรือว่ามีกากบาท ก็แสดงว่า สิ้นสุดของการ ของคนคนนี้มีอิทธิพลหมายถึงว่าอาจจะเสียชีวิต ก็ได้ อาจจะเป็นญาติ ผู้ใหญ่หรือที่เรานับถือ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่เสียชีวิตนะครับถ้ามีถ้าเกิดว่ามีเส้นอันนี้มีเส้นต่อมาอย่างนี้ แสดงว่า เมื่อ คนที่มีอิทธิพลต่อเราคนแรกได้เสียชีวิตลงไป ก็ยังมี คนที่รับอุปการะ ต่อ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเส้นอิทธิพล แข็งแรงตั้งแต่ทีแรกแล้วค่อยๆเส้นค่อยๆหายไป ก็แสดงว่าการที่มีคนเข้ามา มีอิทธิพลต่อ เจ้าของมือ ครั้งแรกๆก็แข็งแรงแข็งขันแต่ต่อต่อไปก็ค่อยๆจางหาย ค่อยๆคลายความมีอิทธิพลลงไป นะครับ อย่างนี้ถ้าหากว่า ตรงนี้เป็นเส้นคู่ คู่ครองหรือสามีภรรยา ถ้าเกิดมีดาว ก็แสดงว่าต้องจากกัน นะครับ เส้นคู่ครองมีดาว จากกันหรือ แตกออกก็แสดงว่าต้องแยกจากกัน อันนี้เป็นเส้นคู่ครองที่เราจะต้องแยก จากกัน นะครับถ้ามีดาวมีกากบาท มีเครื่องหมายที่ไม่ดีเข้ามาก็แสดงว่า มีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับทางด้านคู่ครอง แต่ที่สังเกตมามีอยู่หลายคน ที่มีเส้น ที่มีเส้น คุ้มครองหรือเส้นอิทธิพล แล้วก็จะมี เส้นมาตัดอย่างนี้แต่ไม่ถึง ไม่ถึงเส้นชีวิตนะครับ มาติดอยู่แค่เส้นคุ้มครองหรือเส้นอิทธิพล หมายถึงว่า คนที่คบกันหรือ อมีความใกล้ชิดกัน ถูกกีดกันโดย เส้นอิทธิพล เส้นอิทธิพลที่เคยอาจารย์เคยเห็นก็คือเจ้านายผู้ชาย กีดกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาจีบเลขาตัวเอง อันนี้เป็นลายมือของเลขา เพราะนั้นเท่ากับว่าบุคคลอื่นเข้ามาไม่ได้เลยติดเจ้านายหมด ถูกกีดกันหมด เท่านี้แหละครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ